เราก็คงจะขอยุติทำหน้าที่พิธีกรสนามเพียงเท่านี้
ครับการเบิกประตูนี่คิดยังไง
ก็ดีใจที่เราได้ประตูเร็วครับ
นะคะดิฉันสศิกาเสถียรกิจค่ะ
เราได้กดดันเขาได้ครับผมก็รูปเกมครึ่งแรกเรายังดีอยู่ครับ
ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ
ก็พอครึ่งหลังเราก็เหนื่อยลงไปนิดนึงครับ ครับผมเลย
แล้วครึ่งหลังเนี่ยทำไมเราผิดพลาดเยอะ
คือครึ่งหลังเกมเรามันเหนื่อยไปหน่อยครับครับ อาจจะอยู่ที่สภาพสนามเนี่ย
ลูกทีม
ครับ ครับลูกทีมของเราครับลูกทีมของเราก็ ผมว่าเล่นกันเต็มที่แล้วครับครับผม
ตอนที่เขาตีเสมอเราคิดว่าจะชนะไหม
ก็ เราก็คิดว่าจะชนะครับ แต่เกมฟุตบอลมันก็เป็นไปได้หมดเลยครับครับผม
แล้วลูกสุดท้ายที่เบอร์35ยิงนี่ มันทำให้มันมีความรู้สึกไง
ไม่เหมือนเราเหมือนกับผ่อนคลายไปเลยครับ คือโล่งไปเลยครับ เราไม่คิดว่าจะได้เลยครับจะหมดเวลาแล้วก็ชมน้องเลยครับเขามีความมุ่งมั่นดีครับ ครับผม
กับการ
ก็ดีใจครับน้องๆทำกันเต็มที่ครับสมกับที่เราตั้งใจฝึกซ้อมอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
กับการแข่งนัดหน้าที่สระแก้ว
ครับนัดหน้าก็เป็นแบบทุกครั้งครับเราจะทำให้เต็มที่ครับตั้งใจฝึกซ้อมครับผมครับ